สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ กับซันต้าหมวยมิว ตอนนี้อยู่ที่เมกะบางนาค่ะ ก็มาทานข้าวแล้วก็มาซื้อของนะคะ ตอนนี้เขาก็มีงานกันด้วย เป็นร้านเบียร์จ้า แต่เราไม่ได้นั่งกินตรงนี้นะ พอดีวันนี้มิวไม่สบาย ร้านเนี้ยน่านั่ง Why I love you นะคะ ที่นี่ก็จะมีเอ่อร้านอาหารอยู่เอ่อบริเวณหน้าห้างเมกะนะคะ มีชั้นหนึ่งกับชั้นสองเนาะ อย่างนี้นะคะ ก็เคยอัพไปแล้วแหละเนาะพอหนูที่มาที่มาทานข้าวก็เคยอัพไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่วันนี้ก็มาอัพให้ดูทั้งๆที่ป่วยๆ ก็คิดถึงก็คิดถึงคลิปที่แล้วนะคะที่เอ่อที่เป็นรูปซันต้าเต้นเนาะที่ใส่หน้าตัวเองได้ มันชื่อคลิปว่า Santa Dance Booth นะคะ น่าจะใช่ลองไปหาโหลดดูนะ เอ๊ะเอ๊ะวันนี้จะกินอะไรดี สำหรับคนที่ชอบทานอาหารนะคะ ก็แนะนำเลยนะที่เมกะบางนาค่ะ เพราะว่ามีร้านอาหารมากกว่าหนึ่งร้อยร้านเลยทีเดียวนะคะ สามารถเดินเลือกได้เลยว่าจะกินอะไร <coughs> วันนี้จะมาพร้อมกับเสียงไอ โอเค เดี๋ยว มิวไปหาร้านอาหารทานก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ากินอะไรเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูอีกรอบนะจ๊ะ บ๊ายบาย